เบิ่งแต่ละช่อนี่ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี สองช่อนี้เลิศที่สุดเลย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง แม่ เห็ดเต็มตออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าดติโท พุ้นน่ะ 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 ดอกเพิ่นน่ะจะแม่นงามคักหลายพุ้นน่ะ ปาด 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 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้ว เบิ่งแน่จ้ะ พุ้นน่ะ เป็นแถวอยู่พุ้นน่ะ สุดยอดเลย สุดยอด เห็ดลักออก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดลักออก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปาดติโท เต็มซาบลาบอยู่ จังแห้งบัดเทื่อนี้ พุ้นน่ะ นี่เป็นไงนี่ เห็ดลักออกเต็มขอนอยู่ ปาดติโท สุดยอดเลย ในความชะล่าใจที่แบบว่า มันคือสิบ่ออกดอกพะนะ สัตว์ทั้งนี้ยังเต็มขอนอยู่ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่พุ้นน่ะ ปานปลูกไว้ โอ้ เลิศอีหลี มาจ้ะ มาเก็บพ่อแม่พี่น้องเลย พุ้นน่ะ จนว่า ทั้งลักแห้งก็มี พุ้นน่ะจ้ะ สุดยอดเลย อันซุมใดที่มันแห้งก็เก็บใส่กะต่า จั่งบ่ได้เสียเวลาตากแห้งยากจ้ะ ขาด มึงแน่นี่ มึงสิงัดกันไหมเบิ่งนี่ ว่ามันสิสวยขนาดไหนเบิ่งพุ้นน่ะ โอ้โห สุดยอดจ้ะ สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดของเห็ด ชะล่าใจเอากะต่าน้อยมา อื้อหือ ข้างล่างพี้ น้อยๆ แน่ๆ พี้ เก็บเอา เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจอยสิตั้งกล้องเก็บนี่มันจะเป็นจั่งใด มันเป็นยึกๆ จักๆ แม่จ้ะ คือสิได้อยู่ดอกพุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ พุ้นนะจ้ะ พุ้นน่ะ สุดยอดเลย พุ้นน่ะ ดอกเห็ด สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดเลย ฟังเสียงตัดเห็ดพุ้นน่ะ กำลังอ่อนๆ พอดิบพอดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไต่ขอนเต็มอยู่โลด พุ้นน่ะ ขาวคัก โอ้โห เป็นไงจ้ะ สุดยอดเลย สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ซาบลาบอยู่จ้ะ จะฮ้อน โอ้ อยู่ข้างล่างก็ใช่ย่อย พุ้นน่ะ เอาไว้ซะ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บต่อทางพี้จ้ะ โอ้ย ล้นกะต่าบ่พุ้น เอากล่อง กล่อง กล่อง เบิ่งแน่จ้ะพุ้นน่ะ ว่าในหมดอยู่เด้อ ล้นกะต่าเลย สมาฟินคักแท้มื้อนี้ อันนี้ก็จนว่าแห้งคาตัว ไปเก็บรวมกันไว้ มันจั่งบ่ได้ตากยากจ้ะ เก็บไปใส่ไว้ ให้ช่อเทิงๆ พี้ แห้งปักเลยนี่ มาทางพี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี้ ทางพี้ ทางสวยๆ พี้ กะต่าก็จะแม่นเอามาอัน เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ โอ้ ติโถ สุดยอดของความสวยงามเลย สุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิศขนาดจ้า อันนี้จนว่าแห้งแต่เสียดาย เซียนขนาดงัดเห็ดงาม วนแล้ว แน่ นี่แหม บ่อยากเอาขอนไม้เพิ่นขึ้นมานำ เอ้า ได้ฮอดฝาบ้านมาบัดทีนี้ นี่บ่ต้องตากยาก นี่ นี่ ฟังพี่ โอ้ย เห็ดลักออกคักลักออกแน่พุ้นน่ะ จะช่ออยู่พี้น่ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ปาดติโถ จนว่าแห้ง นี่เก็บไปตากไว้ จั่งบ่ได้ตากยาก ก็จะเฮ็ดแห้งซุปกระด้าง จนว่าเห็ดลักแห้งหนีปะ จ้ะ มันเป็นช่ออยู่ งัดจั่งซี้ก็ได้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ฝีมือขนาดในการงัดเห็ด พุ้นน่ะ มันข้างในพุ้น ยามเฮามาเบิ่งก็บ่ออก ยามเฮาบ่มาเบิ่งก็ลักออกจั่งซี้ล่ะ ก็ชะล่าใจเนาะจ้ะเนาะ โอ้โห พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะจ้ะ บ่ต้องย้านดอกพุ้นน่ะ จะงัดจังซี่น่ะ จะงัดออกพุ้นน่ะ เซียนขนาดพุ้นน่ะ แผ่นเป็นแผ่นออกมาเลย สีแล้วจะบ่ได้ตากแห้งยากเด้อ เลิศขนาดจ้ะ เลิศขนาด เลิศขนาด สุดยอดเลยพุ้นน่ะ พอดิบพอดี รุ่นนี้พอดิบพอดี บ่ต้องอันนั้นยากจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าด ข่อยจะมาเลิศอยู่ผู้เดียวข่อยแท้ น้องสวยคิดฮอดขอนน้องสวยพอแฮงแล้วนี่ คิดฮอดเห็ดพอแฮงแล้ว เอ้ยสวยนี่ เฝ้าป่าเห็ดบ่ได้เรื่องน้องสวยเอ้ย โอ้ สุดยอดเลย เห็ดมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นได พุ้นน่ะ ล้นกะต่าบ่พุ้นน่ะ กองอยู่พุ้นน่ะ ประเทศนี้ โอ้ย เลิศอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีฮอดสิหม่องสิใส่แล้วประเทศนี้ โอ้ สุดยอด สุดยอด <laughs> สุดยอดเห็ดพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพากลับไปทำความสะอาดอยู่บ้านเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดสวยๆ งามๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เป็นช่ออยู่พุ้นน่ะจ้ะ งามคักหลาย มาเด้อจ้าเด้อ มาเก็บเห็ดกับ Enjoy Lifestyle in Denmark งัดไปเป็นช่อ อู้ อย่าร่วง ร่วง อย่าร่วง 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 อยากขึ้นมากะต้องตัดมาจ้ะเนาะ พุ้นนะจ๊ะ ยังเป็นงามคักหลาย จะแม่นตัดยาก โอ้ย ถ้ากินกะพ้องกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกิดอยู่ข้างเห็ดเกือกม้า พี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ย่างมาก็บอกกะต่ามานำ นะจ๊ะ เกาะไว้เทิงขอนไม้ซะก่อนพุ้นน่ะ คักบ่พุ้นน่ะ ไปฟังทางพุ้นจ้ะ ทางพี้พ่อแม่พี่น้อง มีดกะต่าก็บ่เอามาจ้อยเอ้ย ย่างก็ย่างมาแต่ตัวเจ้าของคัก ขาดหมดอะ จ้ะ บอกไว้พุ้นเด้อ แห้งมันบ่เป็นตาเกิด มันก็เกิดแม่จ้ะ กองไว้ ดอกน้อยๆ นี่ หลายอยู่จ้ะพุ้น พุ้นไงพุ้น ไว้เพิ่นไว้ น้องสวยมาเก็บดอกน้อยๆ กำลังเพียบอยู่จ้ะ ป๊าด เบิ่งช่อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะ เบิ่ง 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 เบิ่งความงามของเพิ่นพุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ โห ยิ่งกว่าปลูกไว้เอาโลดพุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี แต่ปลูกไว้ก็บ่งามปานนี้เนาะ เลิศอีหลีจ้ะ งามขนาดพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ สุดยอดเลย อันนี้แกงแซ่บ เหง้าน้อยๆ เพิ่นนี่ แกงแซ่บแล้วจ้ะเนี่ย ดอกน้อยๆ นี่สุดยอดเลยนะเนี่ย ป๊าดติโถ ช่อจังซี่แหม พุ้นน่ะ สุดยอด เอาได้จังใดเนี่ย สี โอ้ย ตกไปข้างล่างพ่อแม่พี่น้อง ตกไปข้างล่าง ตกไปข้างล่าง ป๊าดติโถ สุดยอดเลย สุดยอดเลยพุ้นน่ะ ชั้นเป็นชั้นอยู่ สุดยอดอีหลี เลิศขนาดนี้จ้ะเนาะ ข้างล่างก็จนว่าแห้ง จักว่าลักออกแต่ยามเหิง พุ้นนะจ้ะ แห้ง บ่เป็นหยัง เก็บออกคือเก่า โอ้ย มาเบิ่งช่อนี่ก็คักคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊อด สวยงามคักจ้ะ เทิงแห้งเทิงคนเหยียบคนย่ำพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มึงเนี่ยพุ้นน่ะ สวยงามคักหลาย พามีเซาะเอา โอ้โห โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดเลยจ้ะ แต่ละช่อนี่มื้อนี้เลิศขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเด็กน้อยเหยียบย่ำ จนว่าเทิงแห้งก็มีจ้ะ อันนี้บ่เก็บบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด็กน้อยมาเหยียบมาย่ำหมด พุ้นน่ะ ฮะ หน่อยนี่เนี่ย โอ้ย บ่ได้ได้ดอกพุ้นน่ะ พุ้นยังมีเต็มอยู่จ้ะ จนว่าแห้ง สวยงามอีหลี พุ้นน่ะ งัดงัดแงะแกะแกะแกะออกไป พุ้นน่ะ หมดแล้ว ไปทางพุ้น เอาเห็ดมาสรุปให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกว่าสิพาตัดขาแล้วจ้ะ ตัดบ่ได้แล้ว มันได้ดึกแล้วจ้ะ สิ 3 ทุ่มแล้ว พุ้นน่ะ สวยงามคักเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอามาแยกใส่ไอ้ตะกร้าสองตะกร้าเลยบัดนี้ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี มื้ออื่นพุ้นละ จึงสิพาตัดขาพ่อแม่พี่น้อง ไอ้สุดยอดอีหลี แต่ละเห็ดแต่ละช่อนี่ เลิศขนาด เลิศอีหลี เพิ่งมาถึงบ้านเมื่อกี้นี่จ้ะ หิวข้าว ฟ้าวกลับ งามคักงามแน่ งามอีหลี สุดยอดอีหลีแต่ละช่อนี่ อีเบิ่งนี่ โพดอีหลีเด้อล่ะนี่ แม่นส่ำใดส่ำหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดของความสวย เลิศอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เบิดคำสิเว้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า พุ้น อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี เลิศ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  มื้ออื่นพุ้นละจั่งสิพาตัดขา ตัดพร้อมแกงพร้อมเลยมื้ออื่นน่ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ